เคยไหมคะที่คุณคิดว่าตัวเองฉลาดแล้ว แต่สุดท้ายก็ถูกคนที่มีประสบการณ์มากกว่าหลอกได้ง่ายๆ เช่นพนักงานใหม่ที่คิดว่าตัวเองเก่งแล้ว แต่สุดท้ายก็โดนหัวหน้าตลบหลัง หรือนักธุรกิจที่คิดว่าตัวเองเหนือชั้นแล้ว แต่ก็กลับพลาดท่าให้กับคู่แข่งที่เก๋าเกมกว่า หรือแม้แต่คนที่คิดว่าจะหลอกใครสักคน แต่สุดท้ายกลับโดนหลอกกลับแบบเหนือชั้นกว่า นี่แหละค่ะคือความหมายของสุภาษิตไก่แก่แม่ปลาช่อน แล้วทำไมไก่แก่กับแม่ปลาช่อนถึงเป็นตัวแทนของความเจ้าเล่ห์ได้ล่ะคะ ลองจินตนาการดูนะคะ ไก่แก่อาจดูไม่มีแรงเหมือนไก่หนุ่ม แต่มันเต็มไปด้วยประสบการณ์ ส่วนแม่ปลาช่อนก็อาจดูเหมือนเป็นปลาธรรมดา แต่มันฉลาดและรู้วิธีเอาตัวรอดในทุกสถานการณ์ สุภาษิตนี้จึงหมายถึงคนที่มีประสบการณ์สูง เจ้าเล่ห์และมีชั้นเชิง สามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์ต่างๆได้เสมอ ดังนั้นอย่าประเมินพลังของไก่แก่หรือแม่ปลาช่อนต่ำเกินไปนะคะ เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงกับนักธุรกิจหนุ่มคนหนึ่งค่ะ เขาเป็นคนเก่งที่มีไอเดียใหม่ๆ และมั่นใจว่าตัวเองจะสร้างธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าใคร แต่เขาลืมไปค่ะว่าในวงการนี้มีคนที่อยู่มาก่อนเขา และก็มีประสบการณ์มากกว่าเขา วันหนึ่ง เขาพยายามเจรจาธุรกิจกับนักลงทุนคนหนึ่ง และคิดว่าเขาสามารถโน้มน้าวอีกฝ่ายได้ แต่สุดท้ายนะคะ กลับกลายเป็นว่าเขาถูกโน้มน้าวแทน เขาจึงเสียผลประโยชน์มากมาย เพราะคิดว่าตัวเองฉลาดที่สุด แต่ลืมไปว่านักธุรกิจคนนั้น นักลงทุนคนนั้นที่เขาคุยด้วย เป็นไก่แก่แม่ปลาช่อน ที่เจอคนแบบเขามานับไม่ถ้วนแล้วค่ะ แบบนี้ล่ะค่ะ คนที่มีประสบการณ์มากกว่า มักจะรู้ว่าต้องทำยังไงให้ตัวเองได้เปรียบ ไก่แก่แม่ปลาช่อนไม่ได้มีแค่ในวงการธุรกิจนะคะ มันเกิดขึ้นได้ในหลายสถานการณ์ เช่น ที่ทำงาน ก็อาจจะหมายถึงพวกหัวหน้าที่รู้ทันลูกน้องทุกคน รู้ทุกแผน เพราะตัวเองเคยเป็นลูกน้องมาก่อน หรือในการเมืองพวกนักการเมืองที่ดูเหมือนเสียเปรียบ แต่สุดท้ายกลับวางแผนได้เหนือชั้น หรือในความรักเอง คนที่ดูเหมือนจะถูกหลอก แต่สุดท้ายกลับเป็นฝ่ายเล่นเกมเหนือกว่า นี่แหละค่ะ ประสบการณ์ทำให้คนเป็นไก่แก่แม่ปลาช่อนได้จริงๆ แล้วถ้าเราเจอไก่แก่แม่ปลาช่อนที่เก่งกว่าเราล่ะ เราจะทำยังไงดี ก่อนอื่นนะคะ เราก็อย่าประเมินใครต่ำเกินไป บางครั้งคนเงียบๆอาจมีประสบการณ์มากกว่าที่เราคิด ให้เราเรียนรู้จากคนที่มีประสบการณ์ แทนที่เราจะไปสู้กับไก่แก่แม่ปลาช่อน เราควรใช้โอกาสเรียนรู้จากพวกเขาค่ะ และเราก็จะต้องมีสติและคิดให้รอบคอบ ก่อนจะทำอะไรเราต้องวิเคราะห์ดีๆค่ะ อย่าหลงเชื่อคนง่ายๆ และเราก็ต้องฝึกตัวเองให้เป็นไก่แก่แม่ปลาช่อนบ้าง เมื่อเรามีประสบการณ์มากพอ วันหนึ่งเราก็อาจจะเป็นคนที่เหนือกว่าก็ได้ค่ะ เพราะในโลกนี้คนที่ฉลาดกว่าไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดนะคะ แต่คือคนที่เรียนรู้ได้เร็วและปรับตัวได้ดีที่สุดค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ไก่แก่แม่ปลาช่อนไม่ใช่แค่เรื่องของความเจ้าเล่ห์ แต่มันคือเรื่องของประสบการณ์และการเอาตัวรอดในโลกใบนี้ อย่าคิดว่าตัวเองฉลาดที่สุด เพราะอาจมีคนที่เหนือกว่าเรา อย่าประเมินใครต่ำเกินไป เพราะเขาอาจมีประสบการณ์มากกว่าที่เราคิด และที่สำคัญนะคะ ถ้าเราอยากเป็นคนที่อยู่รอด เราต้องเรียนรู้จากไก่แก่แม่ปลาช่อน แทนที่จะพยายามไปเอาชนะพวกเขา เพราะในเกมชีวิตนะคะ คนที่รู้มากกว่าเราคือคนที่ได้เปรียบเสมอค่ะ